สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กับผมจ่าสิบเอกสุรกิติจุลบุษปะและ
เด็กชายกลิ่นกาจุลบุษปะครับ
ครับลูกปลื้มครับ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะมาสอนหนูเกี่ยวกับ หลุมพอเพียงนะครับ หลุมพอเพียงจุดประสงค์ก็คือใช้พื้นที่นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ รวมทั้งปุ๋ยแล้วก็น้ำด้วยนะครับ มีพืชอยู่ด้วยกัน 5 ชนิดก็คือ 1 อันดับแรกคือพืชประธาน ได้แก่จะเป็นไม้ผลก็ได้นะครับ 2 ไม้พี่เลี้ยง ไม้พี่เลี้ยงก็คือต้นกล้วยนะครับ ไว้บังแสงแดดทางทิศตะวันตกครับ แล้วก็สร้างความชุ่มชื้น แล้วก็เป็นแหล่งเก็บกักน้ำให้ ภายในบริเวณของหลุมพอเพียงเราเนี่ยชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ 3 ไม้อนาคต ไม้อนาคตนะครับ ก็ได้แก่พวกมะเขือเปราะชะอมนะครับ เป็นต้น 4 ไม้ปัญญาอ่อนหรือพืชผักสวนครัวต่างๆครับที่ปลูกเองแล้วก็ขึ้นเองได้ง่ายนะครับ อันดับ 5 ก็คือ ไม้เศรษฐกิจ ไม้เศรษฐกิจที่เกี่ยวกับไม้สำหรับไว้สร้างบ้านนะครับ ไม้ยืนต้น เช่นมะค่าโมง ไม้แดงเป็นต้นนะครับไว้สำหรับสร้างบ้านนะครับ อันนี้คือไม้ 5 อย่างนะครับ ประโยชน์ของเขาก็คือเวลาเรารดน้ำนะครับ เรารดน้ำ1ครั้งนะครับ เขาก็ชุ่มชื้นจะชุ่มชื้นทั้งหลุมพอเพียงของเราเลยนะครับ เวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปนะครับ พืชแต่ละชนิดก็จะใช้ปุ๋ยหรือธาตุอาหารเนี่ยจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นแต่ละชนิดเขาก็จะดึงธาตุอาหารไปใช้ ปุ๋ยที่เราโรยลงไป หรือให้ที่หลุมพอเพียงเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์สูงสุด พืชก็นำไปใช้ได้หมดนะครับ ตรงนี้ ก็คือ ลักษณะของหลุมพอเพียงลูกปื้มเข้าใจยังครับ
เข้าใจแล้วครับ
ครับ ก็สำหรับหลุมพอเพียง ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์
กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับ
ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอฝาก สวนกวินการอินทผลัมไซโยกฟาง ไว้ในใจทุกๆคนด้วยนะครับฤดูกาลหน้าก็คือเดือนสิงหาคมเราจะให้ผลผลิตแล้ว สำหรับหลุมพอเพียงเราก็ขอจบ การนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่ได้มันบิน